สบายดีท่านผู้ชมโครงการก่อสร้างตะฟังเจือนอยู่แคมของในแคมเซโดนนครปากเซแม่นในน้นำเนินการก่อสร้างมาหลายปีแล้วปัจจุบันค่วมคืบหนา้าแม้นในเพียงแต่ครึ่งหนึ่งของหนาเวียกทั้งหมดเซนว่าการก่อสร้างขั้นคู่ขั้นนำแม่นในเฉพาะบางเขตและยังหลายหนาเวียกอีกคือการก่อสร้างทางปูย่างได้ห้องระบายน้ำเป็นตน้น พิธีเส้นบดมนทึกสวยจําการให้กู้ยืมเงินเพิ่มเติมดอกเบี้ยผ่อนผันสําหรับโครงการพัฒนาแคมของแขวงจัมปลซักและรัฐบาลซอปปอล่ากับกองทุนห่วมือพัฒนาเศรษฐกิจ EDCF สเก่าดีและจัดขืนในวันที่10เก่าพฤศจิกีพานมาที่กระทรวงย่อดทอขอมีทานเวียงสวัสดีพันดอนรัตมุตตีกระทรวงย่อธทธิการในคนทรงทานดีดองเกลหัวหน้ากองทุนห่วมือพัฒนาเศรษฐกิจสเก่าดีประจำเล่า พร้อมด้วยภาคส่วนที่เกี่ยวของเขาหว่วมฐานวันท้องบุตรวงศ์หัวหน้ากรมทั้งนั้นก็ส้วงยอดทขอคอเ่าววากองทุน EDCF สอเกา่าดีได้เห็นดีจะสวยทุนกู้ยืมดอกเบียร์พรพันธ์ให้ซอปปลาวจำนวนหาหอยล้านอลราร์สหรัฐสำหรับ14โครงการบูริมศิษิ์ของรัฐบาลในนั้น3หอยล้านอลราร์สหรัฐสำหรับ6โครงการบูริมศิษย์ปองกันตะฟังเจือนในบรรดาแขวงที่จำเป็นก่อนในทวประเทศ ในกรอบการหัวมือในยะ2,000าหา2,000กองทุน EDCF ได้ให้ทุนสวยเดือมาศึกษาความเป็นไปได้โครงการคือโครงการพัฒนาแค้มของแขวงจะพระสักในยะสองรวมทั้งเบียกเพิ่มเติมของโครงการในยะหนึ่งที่พวกเข้าพร้อมกันจะเซ็นบทบันทึกสวยจำในมือนี้โครงการเก็บภาษีอากรแบบท่านสมัยได้ยะสองของกระทรวงการเงินและโครงการก่อสร้างห้องหมอท่านสมัยผากใต้ของลาา ของกระทรวงสาธารณสุขบรรดานาเวียกที่ได้เสนอนํำใส่ทื่นกู้ยืมดอกเบี้ยพรผันเพิ่มเติมยอดค่วมจำเป็นหรือดเดี๋ยงบลไดอันเนื่องมาจากภัยพิพัิน์นำถ่วในแต่ละปีผ่านมาโดยเฉพาะแม่นนำถั่วผักไตในใปี2019สำหรับโครงการพัฒนาแคมของแขวงจับสักแม่นได้รับการเห็นดีจากกองทุน EDF และตามการเห็นดีของรัฐบาลเห็นดีอนุมัติให้กระทรวงการเงืนสรงนังสือถาบท่ามเงื่นกู้ยืมเพิ่มเติม เพื่อจัดตั้งปฏิบัติโครงการป้องกันตะฟังเจือนแขวงจับประสักระยะที่หนึ่งในส้ำเ็จซึ่งมีหนาเวียกก่อสางขั้นคู่ป้องกันนำถ่วมรวมทั้งเบียกระบายนำแยงพบยุกิโลเมตรเวียกปูย่างเทิงหนาทางคู่ป้องกันนำถ่วมยงาว13.5กิโลเมตรเด็บปะปุงทังไปตรงแค้มของแค้มสวนเขียวสาธนารนณะยาว2กิโลเมตร สรสางปองกันต่ฟังเจอนเงญญาวอีก0.3กิโลเมตรอยู่แคมเซโดนส่วนโครงการปรับปรุงสิ่งแวดล้อมตัวเมืองปากเซของเอเดบีที่มีงบประมาณจำกัดหย่อนผลกระทบจากภัยพิบัติธรรมศาสตร์ภา,าคใต้ผ่านมาสำหรับมูลค่าทั้งหมดของโครงการเพิ่มเติม,ตมแมน15ปฮารา4 41,000ดอลลาร์สหรัฐซึ่งแน่นั้นกองขึ้น e d ดีซจากซอกเกลีจะสนองขึ้นกู้ยืมดอกเบี้ยผ่อนผันจำนวน 13ด่าน7จ็ด0ดอลลาร์สหรัฐส่วนรัฐบาลเล่าจะสมทบจำนวน2ล้านสนดอลลาร์สหรัฐภายหลังที่เส้นบทบันทึกสวยจำครั้งนี้แล้วกระทรวงโยธทาธทิการจะไหลเสืบต่อสมทบกับกระทรวงเกี่ยวของเผื่อเคียมเสนอขอการอนุมัติจากรัฐบาลเพื่อให้กระทรวงการเงินเส้นสัญญากู้ยืมเพิ่มเติม,ตมสำหรับโครงการพัฒนาแก้มของแขวงจํปาซักในเวลาอันใกล้นี้คาดว่าโครงการจะเดิมปฏิบัติตัวจริงในระหว่วางเดือนมังกร ปี2 0งพัเป็นต้นไปในะจะใส่เวลาประมาณ17เ,เดือนจึงจะสำเร็จตามแผนทันทีไตกลงกับกองทุน EDCF เจ้าทานบุชมในนี้ก็คือข่าวการเส้นบนบันทึกช่วยจำการให้ทื่นกู้ยืมเงินเพิ่มเติมดอกเบี้ยผ่อนผันสำหรับโครงการพัฒนาแก้มของแขวงจําเปักระวางรัฐบาลซอปป,อ,ปอเล่ากับกองทุนห่วมมือเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจดอว,ว่า EDCF ของสอเกลีดอว,ว่าเกาลีใไต้ทีว่ารัฐบาลเล่า จะต้องในกู้ยืมเงินจากซอเกลีนี่มาพัฒนาโครงการแคมของนครปากเซดีว่าในระยะท,ที่หนึ่งเมียนกอ่อสร้างแด่วทนันนด้สาเ็จเถื่อแต่ก็จะกล่าวขอสู่ในระยะท,ที่2เ <c oughs> พราะว่าปัจจุบันนี้แมีนขาดงบประมาณเขาในการก่อสร้างเ้ยพี่น้องเด้อภายตีสงสัยว่าเป็นยังแคมของนครปากเซดอว,ว่าถ้าฝังเจือนแคมของนครปากเซดะก่อสร้างวันนด้สําเร็จเถื่อสาเ,อเ,เ,อสเหตุก็เนื่องมาจากการขาดงบประมาณเขาในการก่อสร้างนนแดะพี่น้องเอ้ เพราะว่าการก่อสร้างตะฟังเชือนแค้มค้องนคะรปากเซมีควาวยยวหลายกิโลเมตรพี่น้องเอ้ยหลายกว่า10กิโลเมตรสนั่นการก่อสร้างมนมีมูลค่ามาหาศาลเท่านั้นในก่อแต่ละปีทั้งเมนํำค้องและก็เมรำเซมนเด้มีการอน้ำท่วมอยู่ทุกๆปีเนาะสนั่นมันจึงสร้างาม้สียยให้โครงการไปอยู่ทุกๆปีบาว่าจะเป็นทรายสิเป็นดูดึ้นมาเนาะแต่ว่าเหตุบทท่านอาทรายนั้นมันก็จะถูกนําผัดไปในแต่ละปีก็จําเป็นต้องได้ดูดมาใไหม่ะนั้น มูลค่าในการก่อสร้างทุกๆปีเนี่ยมีมูลค่าสูงภาษาจ้สสะอันนี้ก็จะเข้าในสูร่ระยะที่2ของการก่อสร้างนะคะของการกู้ยืมเงินจาก EDCF ของซอเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ก่อสร้างัะเบียดเดียวเฮามาเบิ่งนํกากันว่าจะมีความสวยงามหลายสําไรเนาะโดยเฉพาะตามแคมเซ่อะคะตามแคมของเิ่นบอกว่าเป็นจับปูทั้งอย่าง,ยางอยู่ทึงขั้นคู่กันนําเดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งนํกากันว่ามันสิเป็นแบบไรเหนห่ะพี่น้องเอ้หนะ้าตามันจะเป็นแบบไรเนาะ ถ้าพิดผ่าประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำพีน้ำหนองเด้อคุณลาบเอ๋ยสวยเบ่งบานในอุทยานของซีวีสมเป็นคุณลาสตรีที่งามวิไลขอ,อวอนฟ้าหยาดฝนสุมสำไนเพื่อว่าสองดวงใจได้ซื่อสุขี เอ่ยสวยเบ่งบานในอุทยานของสีวิสมเป็นคุณลัสตรีที่งามวีไล้วนี้ก็เป็นช่วงเก็บบานาให้ส่เป็นวงเก็บบานให้นดสเนชื่ว่ากะพูนลิน อยู่เขีย้านทาให้ทาให้ไหนจะสุดทีบานขั้นเกิงเลยพี่นอ้องเลยพูนเนาะไปเป็นบาคอยชีพาไปเบืองเบืองแค้มค้องกันเลยเจ้าพี่นอ้องตอนนี้ก็ตื้อบาคอยมากขามหน้าเนาะ ามว่าฟังเขตของวัดดวงอันนี้เป็นกางเป็นเกี่ยมมืนจะเอาผ่าลงเนาะก็คือบุญปีไม่เล่าอาพางอดงโฮงตสองอุ้นฟังเข้าไปเมื่อกี้นี้ฟังตัวเขาไปก่อนนาน้เนาะฟังซบเซฟังนั้นเนาะอันนี้คือแม่น้ำเซ่เลยดีมากของเข้ามาปากเซ่เนาะนปากเซ่ ว่าเมืองนีงตั้งอยู่บริเวณปากน้ำเซโดนฮะเดี๋ยวใต้กี่ดอกอันนี้ที่เราเห็นนี่ก็คือเฟิร์นไซบ็อกอยู่เบื้องลูกนี่เฟิร์นไซบ็อกแล้วเดี่ยวยุบอยู่นอก,นอก,นอกพี่น้องนะเฟิร์นไซบ็อกเนาะ